นี่ ลื่นมากต้องระวัง ได้มาแล้วค่ะ ถังหูลู่ อันนี้หกหยวนบ้านเมือง เขาไม่มีภาษาอังกฤษ เล็กคุณ <laughs> นี่กบฏเซนต์โซเฟีย Snowman มาแล้วนะคะ อุ่นๆ แล้วก็เดินถนนจงหยางกันค่ะในอุณหภูมิลบยี่สิบสี่ นี่ค่ะ เป็นแหล่งเลย แหล่งเสื้อ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
นี่ค่ะ มาถึงที่นี่เขาจะมีห้องแต่งตัวนะคะ ไม่ต้องแต่งจัดเต็มกันมา แล้วก็มาแต่งตัวในห้องแต่งตัวนี้เลย พร้อมลุยฮาบิน
นี่ค่ะเราพักแถวฮาสถานีรถไฟฮาร์บินนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะนั่งรถไฟด่วนไปเราก็เลยพักแถวนั้นนะคะ ก็ออกมาจาก ประตูเจ็ดแล้วก็เลี้ยวขวามาก็จะเป็นรถไฟ ซื้อตั๋ว ticket คนละยี่สิบหยวน
มาแล้วขึ้นบัสเป็นบัสทางด่วนนะ จอดไม่จอดเยอะ ก็ตรงไปที่สถานีรถไฟเลยค่ะ ยี่สิบหยวน เดี๋ยวเราไปดูที่พักกันวันนี้ไปค่ะ ปากแข็งมาก เราขึ้นบัสมาตอนเที่ยงสิบนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าจะถึงสถานีรถไฟกี่โมง
ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
เที่ยงห้าสิบเราก็มาถึงแล้วค่ะ
ไปสถานีรถไฟ นี่ค่ะ พอลง Airport Bus มาตรงนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสถานีรถไฟนะ นี่โรงแรมเราอยู่นี่เลย โรงแรมตรงนี้เลยค่ะ อยู่ตรงที่จอดรถบัส ไลน์ที่จะกลับสนามเออสนามบินเลยไปเดี๋ยวไปข้างในกัน เขาไม่มีภาษาอังกฤษนะพวกเธอ
เราเรามาถึง สิบเอ็ดโมงเนาะ ก็ได้ห้องเลยนะ นี่
โรลื่น
Security สูงด้วยนะ เราต้องแตะบัตรแล้วก็จะขึ้นชั้นบอก ไม่ใช่ว่าใครจะไปชั้นไหนก็ได้นะ
โอ้ เอาได้แล้ว
ไปลิลี่ลิลี่เอากระเป๋าเข้ามาก่อน มีกระเป๋าเลย ไป
ถอดรองเท้าก่อน นี่ค่ะ ห้อง เป็นห้องสามคนนะ กว้างมากนี่ โอ้ มีที่นั่งกินน้ำชาด้วย นี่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  ว้าว แล้วดูห้องน้ำไปดูห้องน้ำ เดี๋ยวเสียบการ์ดก่อน
เปิดไฟด้วย ไม่เปิดไม่เปิดไม่นะ โอ
นี่ห้องน้ำ
้
ไม่ได้มา
อาบน้ำได้
ห้องน้ำมีน้ำอุ่น ก็เป็นแบบนี้เป็นชักโครก สะอาดสะอ้านดูดีนะ จริงของปลอม ของจริง
ของแท้
นี่มีแก้วน้ำชา
ลิงหน้าวัว
เขาไม่มีห้องปลอดบุหรี่นะ แต่คือในห้องก็ไม่มีกลิ่นบุหรี่เลยเนาะ
อืม ยังไม่มีเลย
นี่มีน้ำให้นะคะก็มีการน้ำร้อน
อืมสถานีใหญ่มากเลย
ก็มี
ถึงแล้วฮาบิน
สลิปเปอร์
เกือบหลับแต่
มี มีวิวนี่ มีวิวสถานีรถไฟฟ้าด้วยทุกคน เอ้ย ไม่ใช่สถานีรถไฟฟ้า สถานีรถไฟ นี่ วิวสถานีรถไฟ
ที่หลับเดินยังไปเหมือนพวกนี้
อยู่ตรงข้ามเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะข้ามไปฉางไปซานกันค่ะ
ไม่ มีรองเท้าใส่
ที่พักอยู่ตรงนี้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นตรงแม่น้ำซองหัวกันนะคะ
ตอนนี้เราเป็นมัมมี่แล้ว
<laughs> หนาวมาก
ตอนนี้อบอุ่นสุดแล้ว
เอ้ย บ้านเมือง อากาศหนาวหนาว อบอุ่น อากาศดีดี ฮาวิน นี่มา ตอนนี้เรามาที่ซันไอแลนด์ เราก็นั่งรถใต้ดินมาง่ายๆเลย นี่บรรยากาศดีมาก
เฮ้
Snowman มาแล้วนะคะที่เกาะ
ถึง snowman แล้ว
ซัน
เห็นยัง
นี่ เป็นหิมะจากหิมะแท้ๆเลย เสร็จหมาดๆเพิ่งแกะสลักเสร็จหมาดๆเลยค่ะ คนมาเยอะเลย เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นตรงแม่น้ำที่เป็นน้ำแข็งกันนะคะ บรรยากาศแบบว่าเย็นๆ แต่หิมะยังไม่ตกนะคะ ที่เรามาตอนนี้ก็เป็นวันที่ สิบสองธันวาค่ะ เป็นแผนที่นะคะ จากซันไอแลนด์ เดี๋ยวเราจะไปแม่น้ำซองหัว ก็ไปทางเหนือ เดินไปทางขวาเนาะ โอ้บรรยากาศดีๆเดี๋ยวเราจะไปตรง ตรงนู้นให้ทันพระอาทิตย์ตกไม่รู้จะทันป่ะนะแสงสวยมาก
ใต้สะพานหรือเปล่า
ตรงนี้บันได นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปถ่าย นี่ ลื่นไหม นี่ค่ะ นี่เราจะลงไปถ่ายทะเลเอ้ยเป็นแม่น้ำที่เป็นน้ำแข็งนี่ ลื่นมากต้องระวัง เดินไปดีๆ นี่วิว มาแล้วนี่ ค่อยๆเดินมา โอ้ยนี่ นี่พระอาทิตย์กำลังตกพอดีเลยค่ะ สวยมาก
สวยมากเลยนะคะจุดนี้ แต่ GoPro เราเจอความหนาวเข้าไปก็จะแห้งๆนะคะ จะติดๆดับๆหน่อยนะคะ
ได้มาแล้วค่ะถังหูลู่อันนี้หกหยวนอะไรไม่รู้ ลองกินดิ พุทราเหรอหรือแอปเปิ้ลนะ อะไรอ่ะรสชาติดีปะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เปรี้ยวๆแอปเปิ้ล
เรามาเดินเล่นที่ถนนจงหยางกันนะคะ เราก็เดินมาที่ตึกยูโรพลาซ่าค่ะ เพื่อมากินอาหารกันค่ะ
นี่เป็นอะไรนะ หมู
หมูย่าง
ร้านอาหารที่จีนส่วนใหญ่เขาก็จะให้สแกน Alipay นะคะ แล้วเราก็เลือกเมนู แล้วก็ชำระผ่าน Alipay เขาก็จะมาเสิร์ฟเราค่ะ
นะคะจะเป็นร้านฮ่องกงฟิวชั่น ร้านคิงคิงมิ่งที่หมิง นี่หน้าตาอย่างงี้ตัวนี้ประมาณสองร้อยสามสิบสามสิบเก้าหยวนอะสองร้อยประมาณสองร้อยนะ เดี๋ยวลองชิมหมูก่อน ว้าว อืม อืม ไม่มีช้อน มีช้อน
อืมอืม มีซ่อมด้วย
หมูดี อืม อืม อร่อย
เมนูนี้จะเป็นไก่ทอดเกลือนะคะ แต่รสชาติเขาจะไม่เหมือนไก่ทอดเกลือทั่วๆไปอะค่ะ เขาจะไม่มีความอมน้ำมันเลย รสชาติเป็นเอกลักษณ์มากค่ะ
ไม่เหมือนไก่ทอดเกลือทั่วไป
เมนูนี้จะเป็นข้าวนะคะ แล้วก็เป็นหมูทอด ด้านหน้าจะเป็นชีสแบบนี้ค่ะ
อันเนี้ย
หมูทอด โอ้ กี่แคล
<laughs> ใช้พลังงานล้น
แต่อร่อยนะ อร่อยมาก เนี่ยเป็นหมูทอดแล้วก็ชีส อืมอันนี้อร่อย อืม ไปเดี๋ยวเราจะ ไป ตะลุยกินกันทริปนี้มาเที่ยวจีนเราจะลุยกินร้านชา ที่ไม่ค่อยรู้จักกันนะที่จีนไปค่ะ ชา วัน วันศูนย์ศูนย์เหรอ ชื่อร้านอะไรอ่ะ นี่ คนเยอะมาก เนี่ยเมนูอยู่นู่นไหน น้ำตาลสูตรน้ำตาลสายแดงปะ นี่ อันนี้จะเป็นร้านนี้ค่ะ ชื่อร้านอะไรอ่ะ ชื่ออ่านยากมาก เป็นเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์เนี่ยนะ อันนี้เป็นชาดำ ไข่มุกปะ
โอ้เด้ง
ไข่มุกลาเต้ อร่อย มันจะแบบ หอมชา อร่อยเนาะ
อืม
เอ้ย อร่อย รสแบบไม่เหมือนที่อื่นอ่ะ ก็คือเป็นสไตล์เขาเลยอ่ะ รสชาติดี นัวนัว ร้าน เดี๋ยวเรามาชิมกัน มอลลี่มิลคีเราสั่งอันนี้ไปนี่ เป็น unlimited บาร์บี้ นี่ เป็น เป็น unlimited บาร์บี้ว้าว
เมนูนะ
เมนู unlimited กับบาร์บี้นะคะ ไม่มีที่นั่ง
นี่ไง
มานั่งลองกิน เป็นแก้วบาร์บี้ด้วย <laughs> แก้วบาร์บี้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 
บี
อะไรก็ไม่รู้อะไรพีชพีช อืม นัวอร่อย หอมพีช แล้วก็มีความนมนมนัวนัว อร่อย อร่อย
<laughs>
นี่ จิบชาอุ่นๆ แล้วก็เดินถนนจงหยางกันค่ะในอุณหภูมิลบยี่สิบสี่ <laughs> ไป
นี่ก็ว่าแสงสวยไฟช่วยนี่เอง
ไปข้างไหนข้างนี้บ้างข้างนั้นเราเดินแล้ว
ไป
นี่ดูบรรยากาศกว้างมาก ถนนจงหยางลบยี่สิบสี่
ก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ จะมีพวกร้าน แบรนด์ใหญ่ๆนะ ร้านใหญ่ๆ ถ้าอีกล็อกหนึ่งก็จะเป็นร้านของกินเล็กๆน้อยๆ จะแยกเป็นสองฝั่งแบบนี้นะคะ แต่ก็คนเยอะเยอะทั้งสองฝั่งเลย นี่มีถังหูลูก ถังหูลูก ใส่ ใส่ถุงมาเป็นไอ้นี่เลยลูกชิ้น ที่มีร้านรัสเซีย นี่ เดี๋ยวเราจะมากินวันถัดมาร้านอาหารรัสเซียนะคะ อยู่ข้างๆร้านนี้โมเมเล่คาเฟ่ เดี๋ยวเราจะเดินไปโบสถ์เซนต์โซเฟียนะคะ จะไปถ่ายรูปโบสถ์ยามค่ำคืน แล้วก็จะไปช็อป อุปกรณ์กันหนาวด้วย เขาบอกแถวนั้นมีร้านขายถูกเลย ไปกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ เดินมาประมาณ สิบแปด นาที ก็จะเจอ โบสถ์เซนต์โซเฟียนะคะ ด้านนู้นอยู่ด้านนู้น นี่ ที่นี่เขาก็จะมีช่างภาพแล้วก็แต่งอุ๊ย แต่งตัว โทษโทษ นี่ค่ะ เขาจะมีเป็น แต่งตัวเป็น ชาวรัสเซียนะคะ ก็มาถ่ายรูปกับโบสถ์เซนต์โซเฟีย เดี๋ยวจากโบสถ์เซนต์โซเฟียนะคะ เราก็ข้ามถนนมาฝั่งนี้ของโบสถ์นะ นี่แบบนี้ ข้ามมาฝั่งแบบแบบนี้ค่ะ เขากำลังปรับปรุงโครงอาคารอยู่นะ มันจะเป็นร้านขายเสื้อกันหนาวถูกมาก นี่ค่ะ เป็นแหล่งเลย แหล่งเสื้อ เสื้อผ้ากันหนาวถูกมากๆนะเนี่ย เด็กก็มีนะคะ เสื้อกันหนาวน่ารักน่ารัก ทรงหมีที่กำลังนิยม ขนเป็ด ประมาณพันหนึ่งเนาะสองร้อยหยวน น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ยิ่งลองจอนยี่สิบเก้าหยวน หนามากยี่สิบเก้าหยวน ร้อยยี่สิบเอ้ยสองร้อยสองร้อยน่ารักน่ารักเอาดิ นี่ หมวกน่ารักมาก ไหนอะ <laughs> หมี
คลิปนี้เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันคลิปหน้าที่ฉางไป่ซานค่ะ
โอ้อันนี้แพง คุณ <laughs> นี่ มันต้องเป็นหมวกแบบนี้นะ ให้ปิดหูถ้ามาฮาบินอ่ะเพราะหนาวหูมาเฮ้ยน่ารักนะ